ชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครประถม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทม แสนทรมาน ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้งจวนเสียดฟ้า ท้อ บุญลูกนี้เพียงต้นหญ้า วาสนา จึงมาเป็นรอย สาวเมืองน้ำตา ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอถามสักคำยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง ไหน มีสอง ใจ สาวเพชรบุรีค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับศิลปินลูกทุ่งสาวน้องเบียร์อภิญญานะครับในสังกัดของช่อฟ้าเรคคอร์ดนะครับ
ค่ะเบียร์อภิญญานะคะศิลปินน้องใหม่จากค่ายเพลงช่อฟ้าเรคคอร์ดค่ะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับสวดพระอภิธรรมศพนะครับศิลปินเบียร์สุพิดานะครับต่อเนื่องกันเลยแล้วก็ตามด้วยรักไพวันและโจนัสแอนเดอร์สันนะครับ
สวัสดีครับ รับหน้าที่อีกช่วงหนึ่งนะฮะทหารเกณฑ์คนจน ฝึกอีกแล้วเนาะเราตั้งแต่เช้ายันค่ำครูเขาสั่งให้ทำจำต้องก้มหน้าทน เราเป็นเพียงทหารเกณฑ์คนจนใช่ลูกนายพันใช่หลานนายพลโทเราแค่พลทหาร เกียรติต้อยต่ำหน้าดำก็เพราะทำงานอยากขอร้องท่านผู้การได้โปรดสงสารทหารสักหน่อย ผมร้องเพลงมาถึงท่านผู้พันผู้หมวดกองร้อยโปรดเอ็นดูผู้น้อยพลั้งไปนิดหน่อยอภัยเถิดครู อย่าได้คิดชิงชัง พวกรุ่นหลังรุ่นพี่ เราน้องใหม่ปีนี้วอนรุ่นพี่เอ็นดู จะทำอะไรพวกผมเกรงใจคุณครูพลั้งไปผิดไปอภัยเถิดครูนึกว่าเอ็นดู เถิดนา เกียรติต้อยต่ำอยู่ใต้บังคับบัญชาหากจะใช้ให้บอกมาพวกผมไม่ว่าถ้าแม้ทำได้ จงปราณีพวกผมพลัดที่มาจากคืนไกลหากทนฝึกไม่ไหว พวกผมคงไม่อยู่ร่วมชายผ้า อำลาอะไรนะครับส่งพ่อ ชลทาน
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับพบกับบุญจอมคอมโบ อาจารย์เลียงรองไพรินสิรินธานิยากรและทานทิพย์ถาวรสิรินะครับ
ฝึกเสร็จแล้วใกล้ลาคอยก่อนนะน้องพี่ ลาผู้ฝึกใจดีคืนท้องที่บ้านนา แฟนคงคอยชะเง้อใจลอยห่วงหาทุกคืนเฝ้าฝันทุกวันพร่ำหา